บทที่ห้าทำดีอย่าหวั่นไหวบทนี้ครูอาสาชวนกันมาเล่านิทานเด็กน้อยฝึกเขียนอ่านนำอาหารมาแบ่งปันพล้องจองคำสัมผัสบรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนานสี่คำพลันเป็นบทกลอนมาแล้วมาแล้วครูแก้วของเราวันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจครูแก้วมาคู่กับครูสดใสถือถุงใบใหญ่ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฟวิ่งไม่ลดละรีบถือกระบะจะไปช่วยครูถุงมีขนมข้าวนมสบู่หยิบออกมาดูหนูหนูดีใจมีผู้ใจบุญเกื้อหนุนห่วงใยฝากของถุงใหญ่มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดีมีเรื่องมาเล่านิทานก่อนเก่าเอ้ามาไวๆไวตัวเล็กนั่งหน้าถัดมาตัวใหญ่ล้อมวงกันไปดีไหมพวกเราดีครับค่ะครูพวกหนูรอเล่าเมื่อถึงวันเสาร์คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามีเศรษฐีพ่อไม้เลี้ยงดูลูกชายเช้าสายห่วงใยเมื่อลูกเป็นหนุ่มชุ่มชื่นหัวใจรีบพาลูกไปฝากให้บวชเรียนวัดพ่อเคยบวชท่องสวดอ่านเขียนให้ลูกภาคเพียนปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหารศีลทานกุศลพระลูกเวียนบนท่องบนตำนานเมื่อพ่อชาราลูกยาสงสารอยากกลับไปบ้านช่วยงานดูแลจึงศึกจากพระมานะแน่วแน่เลี้ยงพ่อยามแก่รักแท้ห่วงใยลูกศึกวันนี้ เศรษฐีดีใจขี่ม้าเร็วไวไม่ทันไตรตรองไปรับลูกยาม้าหนึ่งคนสองเดินทางไม่คล่องต้องทำอย่างไรต่างฝ่ายต่างเกียงถกเถียงกันใหญ่ตกลงกันได้ให้พ่อขี่ม้าส่วนลูกจูงเดินเพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมาว่าให้ได้ยินเศรษฐีทําไมช่างใจร้ายสิ้นให้ลูกเดินดินเหงื่อรินท่วมกายเศรษฐีนิ่งนึกรู้สึกละอายตนเองสบายลูกชายเหนื่อยล้าเปลี่ยนให้ลูกขี่ก็มีคนว่า ลูกชายนั้นหนาหารู้คุณคนบวชเสียผ้าเหลืองสิ้นเปลืองเสียผลให้พ่อทุกทนตนสุกกายาพ่อลูกกลุ่มจิตนั่งคิดปรึกษาแล้วขึ้นหลังมา้าขี่มาสองคนขี่มาไม่นานชาวบ้านด่ากลนใจร้ายเหลือทน นี่คนอะไรม้าหนักหลังแอนวิ่งเล่นไม่ไหวคนไร้หัวใจต้องไปเอาเวจีพ่อลูกฟังคําช้ำใจเหลือที่โดดลงทันทีมีแต่ทุกข์ใจพ่อลูกสับสนกังวลสงสัย จะทำแบบไหนใครก็ว่าเอาแล้วจูงม้าเดินเพลิดเพลินป่าเขาผ่านแนวลำเนาเข้าเขตชุมชนชายหนุ่มกลุ่มใหญ่แปลกใจเหลือล้นพ่อลูกสองคนทนเดินมาไกลมีม้าไม่ขี่นี่เพราะอะไรมันน่าสงสัย ไม่บ้าก็เมาช่างโง่หนักหนาปล่อยม้าตัวเปล่าส่วนคนนั้นเล่าย่ำเท้าเดินมาโทคนอะไรช่างไรปัญญาแล้วหัวเราะร่าพากันเดินไปพ่อลูกได้ฟังนั่งถอนใจใหญ่เหน็ดเหนื่อยกายใจ ไม่อยากพูดจาชวนพ่อพักผ่อนนอนกันเถิดนะตลอดทางมาถูกด่าช้ำใจเศรษฐีได้คิดเลิกจิตวันไหวจะทำอย่างไรใครก็วิจาร์ขืนพักที่นี่คงมีชาวบ้านมาพูดระรานรําคาญหัวใจ หากเราทำดีมีจิตแจ่มใสใครพูดอย่างไรไม่กลัวคํำพานแล้วชวนลูกยาขี่ม้ากล้าหารพ่อลูกเบิกบานถึงบ้านปลอดภัยนิทานจบแล้วแก้วตาสดใสชวนเด็กเล็กใหญ่ไปเดินเล่นกัน เด็กเด็กเพลิดเพลินเดินชมโน่นนั่นสนุกสุขสันทันกับเวลาเล่นแล้วมาเรียนอ่านเขียนเถิดนาในภายภาคหน้าวิชาเลี้ยงตนเด็กดีของครูเรียนรู้ฝึกฝนขยันอดทนยากจนไม่มียึดหลักพอเพียง ไม่เลี่ยงหลีกหนี้คิดดีทําดีชีวีก้าวไกลคุณครูแก้วตาพาครูสดใสสอนเด็กด้วยใจห่วงใยเอ็นดูเด็กเด็กรำลึกนึกพระคุณครูเสียสละเพื่อหนูอุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำครูผ้ามสอนมาขอน้อมวันทาบูชาคุณครูมิ่งขวัญกิติวัรณกรร่วมเรียบเรียง